กราบสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงรู้คุณลูกคำ วันนี้หนูจะมาเรียนเรื่องแรงเสียดทาน ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเช้าคุณครูบอกว่าให้เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1. ขวดน้ำ 1.5 มิลลิลิตร 2. น้ำมัน 4. สบู่ 5. แป้ง 4 แป้ง เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ อันดับแรก เราจะทดลองด้วยมือเปล่าก่อนนะคะ มือเปล่าจะเห็นได้ว่า มันจะไม่ลื่น เดี๋ยวเราจะมาลองกับน้ำมันก่อนเลยนะคะ น้ำมันพืช ก็จะเอามาทาให้มันเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆแล้วทีนี้เราก็มาลอง จะทำให้ลื่น ต่อไปเราจะมาทดลองด้วยสบู่กันค่ะ อันดับแรกหยิบสบู่ขึ้นมาใส่มือแล้วก็ถูจนเกิดฟองค่ะ พอเกิดฟองแล้วนะคะ เราจะลองมาจับค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ ต่อไป เราจะมาทดลองด้วยแป้งของเรากันเลยนะคะ จุ่มมือไปที่แป้งเลย
I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day.
ต่อไปมาทดลองกันเลยค่ะ
Yeah, alright. The one to show me now and forever.
จะสังเกตได้ว่าแป้งจะทำให้ไม่ลื่นค่ะ
I can let you know that you're my boy. The one to show me up we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day.
สรุปผลการทดลองดังนี้
Boy.
น้ำมันและสบู่ลดแรงเสียดทานทำให้ลื่น แต่ว่าแป้งจะเพิ่มแรงเสียดทานทำให้ไม่ลื่น วันนี้หนูขอจบเรื่องแรงเสียดทาน เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ